พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 8 การตักเตือนไม่ให้ลืมพระเจ้ายามรุ่งเรือง พระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้นั้น ท่านทั้งหลายจงระวังที่จะทำตาม เพื่อจะมีชีวิตและทวีจำนวนมากขึ้น และเข้าไปยึดครองแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษของพวกท่าน ท่านจงระลึกถึงทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงนำท่านในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี เพื่อจะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ พระองค์ทรงทำให้ท่านถ่อมใจ ทรงปล่อยท่านให้หิว และทรงเลี้ยงท่านด้วยมานา ซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่าน ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านเข้าใจว่า มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียว แต่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ ในเวลา 40 ปีนั้น เสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาด และเท้าของท่านก็ไม่บวม ท่านจงตระหนักในใจเถิดว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงตีสอนท่าน เหมือนกับบิดาตีสอนบุตรของตนเช่นกัน เพราะฉะนั้นท่านจงรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยดำเนินตามทางของพระองค์ และยำเกรงพระองค์ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงพาท่านเข้าไปในแผ่นดินที่ดี เป็นแผ่นดินที่มีลำธาร น้ำพุ และน้ำบาดาลไหลออกมากลางหุบเขาและเนินเขา เป็นแผ่นดินที่มีข้าวสาลีและข้าวบาเล่ เถาองุ่น มะเดื่อ และต้นทับทิม เป็นแผ่นดินที่มีน้ำมะกอกและน้ำผึ้ง เป็นแผ่นดินที่ท่านจะรับประทานอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ ท่านจะไม่ขาดอะไรเลย เป็นแผ่นดินที่ศิลาเป็นเหล็ก และท่านจะขุดทองแดงได้จากภูเขา ท่านจะได้รับประทานจนอิ่ม และจะสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในเรื่องแผ่นดินดี ซึ่งพระองค์ประทานแก่ท่านนั้น ท่านจงระวังตัว เกรงว่าจะลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยไม่รักษาพระบัญญัติ กฎหมาย และกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานจนอิ่ม ได้สร้างบ้านดีๆ และได้อาศัยอยู่ในนั้น และเมื่อฝูงโคและฝูงแพะแกะของท่านทวีจำนวนขึ้น เงินทองของท่านทวีมากขึ้น และทุกสิ่งที่ท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้น แล้วใจของท่านจะผยองขึ้น และลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ผู้ทรงนำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ คือออกจากแดนทาส ผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัว ซึ่งมีงูแมวเซา และแมงป่อง และดินแห้งแล้งไม่มีน้ำ ผู้ประทานน้ำจากหินแข็งแก่ท่าน ผู้ทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จัก เพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบท่าน เพื่อทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย จงระวังให้ดี เกรงว่าท่านจะนึกในใจว่า กำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ข้า ท่านจงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่าน ที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญา ซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่าน ดังวันนี้ ถ้าท่านลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และไปติดตามพระอื่น และปรนนิบัตินมัสการพระเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านในวันนี้ว่า ท่านจะต้องพินาศแน่นอน เช่นเดียวกับประชาชาติ ซึ่งพระยาเวห์ทรงทำให้พินาศไปต่อหน้าพวกท่าน ท่านทั้งหลายจะพินาศอย่างนั้นแหละ เพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน